ក៏សូមក្រាបสวัสดีแม่បងប្អូនពូបៃយាយតានាងអាណៃที่บ้านមកឡើងដូនតាក្នុងវេលាថ្ងៃនេះគ្រប់គ្រប់គ្នាเด้อ សម្រាប់ថ្ងៃនេះក៏មកកូនចៅបានមកឡើងដូនតាសូមឲ្យយើងបានរំលឹកនឹកដល់ខ្មោចយាយខ្មោចតាបានភបុរុសខិនយើងដែលមេឪយាយតាបាននឿមยึดถือปฏิบัติโมตั้งปีสมัยบรมโบราณ แต่จัดตุทา วันแรม 14 ค่ำเดือน 10 ของทุกๆปีเป็นวันประเพณีแซนโดนตาโปรดจนโกนเจ้ารุ่นกรอยๆลูกหลานรุ่นหลังที่ยังไม่รู้ก็จดจำเอาไว้เด้อเนี่ยงนายกรุบเนี่ย บ้านโมต้องปรอต้องไสรเมียนต้องใส่จรุใส่กูใส่กระใบใส่เก็บใส่ไตรใส่เมือนใส่เตียส้มจืนตายายกรุบเนี่ยโมโหภาษาเด้ออาโมเว้ยโมนะโดนตา โมปีบีดไปชงายโมปี ปีนากโมโหโมภาษาอ้อยแอบจะอลบอร์บูร